สวัสดีครับ นี่ก็เจอกับชายนะครับ วันนี้เบื่อเซ็งๆนะ วันนี้ก็เลยมาตีชะโดนะครับ ตีชะโดแต่ว่าน้ำมันขึ้นนะตีไม่ได้ครับ ไม่มีเรือ เรือไม่อยู่นะครับ ก็เลยอกหักจากชะโดก็เลยมาตีปลาช่อนนะครับ นี่จะเป็นหมายปลาช่อนนานะครับ ผมมาตีปลาช่อนนานะ นี่หมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กัดหลุมละตัวสองตัวนะ แล้วแต่อารมณ์ วันนี้ก็ มาเล่นๆนะครับ มากับปลายาง3นิ้วนะครับครบเครื่องเรื่องเหยื่อยางนะ ปลายาง3นิ้วนะครับเบ็ดเท็กซัสนะครับไร้สารไม่มีตะกั่วนะ อุปกรณ์นะครับโหดมากเป็นแจ็คสันไดนามิทแม็ก30นะครับ ประกบด้วยซิลเลียนนะครับ สาย PE 3นะ มาตีเหยื่อยางผิวน้ำนะครับมาหาปลาช่อนแก้เหงาดูครับ อันนี้ก็เพิ่งหายจากโควิดนะครับหายได้ 2-3 วันก็ ยังไม่มี energy ในการทำงานนะก็เลยมาแลดซะหน่อยนี่นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามผลงานด้วยครับเดี๋ยวมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวคงได้ชมกันนะฮะ นี้ก็ มาลุยกันก่อน มาหาปลาช่อนตัวแรกนะครับ <laughs> หลังจากติดโควิดนะ โอเคเดี๋ยวลุยกัน นี่นะครับ อุปกรณ์โคตรโหด โดนแล้วครับไปแล้ว โดน โอ้โห หลุดนะ เสร็จเอ้ยมากินตอนจะยกนะครับ ปลาตัวแรกก็หลุดไปแล้ว <laughs> โอ้โหสะโดดข้ามมานะครับเดี๋ยวตื้อใหม่ เอาอยู่ปะเนี่ย เฮ้ยอยู่โห นี่นะครับ โห นี่นะเต็มคอนะครับ นี่นะครับเต็มคอ <laughs> โอ้เกือบไม่อยู่แล้วคันยังแข็งนะครับยกขึ้นเลย เดี๋ยวเรา เก็บปลาก่อนนะ นี่สวยเลย คันอ่อนก็ไม่ถือนะครับ อยู่นะครับ อยู่ นะครับปลาช่อนนะ นี่นะครับโอ้โหดำเมี่ยมเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็น อุปกรณ์นะครับ ไดนามิตแม็ก30นะ30กับปลาช่อนนะครับ ดูช่อนเนี่ยยางนะครับที่เพจ ครบเครื่องเรื่องโอ้โหทะลุเพดานหัวเลยนะครับ นี่อุปกรณ์อย่างโหดนะครับบอกแล้วว่าคันแข็งไปนะครับ แข็งจนแบบ วัดทะลุหัวนะ โหดมาก เฮ้ย โอ้โห ตัวเล็กนะ ไม่ได้ชุดเล็กมาเห็นมันแน่ นี่นะครับ ไร้สารไร้สาร อุ้ยเฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ปวดมากนะ มีตัวประมาณเนี้ยลองกอดูนะครับเป็นหมาย บัวสมหญ้า โอ้โหโอ้หลุด โอ้โห สับโคตรตึง หลุดได้ไงวะ อ๋อ โอ้ยจิบ เอาอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ นะครับ เต็มคอ นี่นะครับ ช่อนนะ ไอ้ โอ้ตัวสวยเลย นี่นะครับซิลเลียน ว้าว นี่นะครับ นี่นะอันนี้อากาศก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับ อี ช่อนนะครับพยาง3 นิ้วไดนามิทแม็ก30นะครับซิเลียน PE 3ตัวเบลอเลยเอาวันนี้ก็ฝากผลงานประมาณนี้นะครับได้3ตัวนะปลากัด 4-5 ตัวแต่ก็ ยัง เงาๆอยู่เหมือนกันนะครับยังเพิ่งหายจากโควิดนะเดี๋ยววันนี้ตัดคลิปให้ดูยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ กับอกหักชะโดมาเจอปลาช่อนนะครับเจอปลาช่อนก็มาเดิน ผิวน้ำนะครับเป็นผิวน้ำไร้สารนะ ก็เกี่ยวแบบเท็กซัสเบ็ด 2O นะครับใหญ่ๆหน่อยนี่ ผลงานนะครับผลงาน นี่นะครับ พอได้ชื่นใจนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อนะเพิ่งหายได้2 วัน นี้ก็เดี๋ยวคืนนี้นั่งเลยงานกันต่อนะครับไงก็ฝากผลงาน AVP Lure ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแล้วนะครับ อู้ค่ำแล้วอันนี้6 โมงนะครับเดี๋ยวเจอกัน อยู่นี่นะครับอยู่ <laughs> ได้ตัวเฉย นี่นะครับ เฮ้ยกระสูบ โอ้โห สูบใหญ่นะครับ นี่นะ เป็นกระสูบนะครับโอ้โหกัดเหยื่อยางนะครับโอ้กระสูบหลงวังนะ โอ้เบ็ดทะลุหัวเลยนะครับ นี่นะ สูบหลงวังนะ <laughs> เฮ้ย เอาไปเล่นไปนี่นะครับ เช็คปลาต่อนะ หนองพวกนี้มันเชื่อมต่อกับฝายนะครับ ปลาก็จะมาค้างอยู่แถวๆนี้บ่อยๆ โดน เฮ้ย สวยโอ้หลุด โอ้นั่นเป็นกระสูบนะครับ เต็มคอเลย ไม่โดนนะครับ
เอ้าคือว่าเห็ดคือ
หลุดแล้ว อยู่โดนอยู่ครับแต่ว่ามันไม่โดนตัวเบ็ดไหม
ไม่มึงรู้เบิ่งอยู่ มันกัดอยู่ที่ละคุณละ
ครับ
มันเลือดสปาบ่อน
อันนี้ปลากระสูบครับ
เอาชื่อเมื่อกี้เนี่ยบ่
ไม่ครับถูกก่อนหน้านี้แล้ว
ชื่อมิซาเลย
นู่นครับหนอง คลองนู่นฝายน้ำล้นนู่น ผมหิ้วมาด้วย
ตัวใหญ่บ่
สวยอยู่ครับ
อันนี้ตัวใหญ่อยู่ได้ ปลาสูตรใหญ่อยู่
เอาดิกินไหมเอาไปทำกับข้าวเอาดิ
เอา
เอาเลยเอาเลยเอากลับเลย เอาดิเก็บขึ้นรถเลย
เหรอ
ผมไม่ได้กินปลานี่เดี๋ยวเก็บว่างไว้แจกกันเลยเฉย
เอาขอบใจมากๆนะ เอาจริงนะนี่
เอาดิเอาไปลาบได้ถ้วยใหญ่ตรงนี้นี่
ขอบคุณขอบคุณ
สวยอุ้ยตัวนี้ตัวเบลอเลยตัวงามมาก
สวย กระสูบ โอ้กระสูบใหญ่จริง
ครับ ไม่ได้ตรงนี้อยู่นี่ไม่มีกระสูบได้นู่นฝามล้น
เห็นวัดเนาะนึกว่าถูก
โอ้ย ติดมันกัดโดนอยู่แต่ว่ามันไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ
เนาะ
ตัวใหญ่อยู่
มันตัวใหญ่เว้ย ขอบใจมากๆครับ
ครับผม
ไปเถอะ <laughs> ได้แล้ว
เอ้าไม่ดูต่อแล้วเหรอ <coughs> เอ้า โดนเฉยกัดตอนไหนวะเนี่ย เอากัดเป็นเท็กซัสเลยเว้ย เอาเข้าไป นี่นะครับตีแช่ทิ้งไว้นะ ตีแช่ทิ้งไว้ โดนเฉย เดี๋ยวปลดก่อน โอ้โห นี่นะครับไร้สาร หมดมันจะกินนะ เอาใหม่เอาใหม่